เกริ่นไปในข้างต้นแล้วก็อาการตอนมาเขาคือมันไม่วิ่งครับ แล้วมันก็ทำ boost ได้ไม่เยอะ ของเก่ามา boost ประมาณสามสิบครับ คือลูกค้าคิดว่ามันต้องได้มากกว่านี้ครับแต่สิ่งที่เขาทำมาครับ แต่มันยังไม่ดีเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมช่างบ้านจูนไบโอ๊ตครับ อันนี้เป็น Revo สองจุดแปด ครับ เป็นรถบรรทุกของครับ รถหัวเดียวบรรทุกของ อันนี้ลูกค้าใส่เทอร์โบใส่หัวฉีดมาครับ แล้วก็มีกล่อง Ultra Boost มา แต่ลูกค้าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ วันนี้มาจัดกล่อง Pro Speed ครับ พร้อม remap step หนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าแตกต่างมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้เป็นชุดโปรนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาติดต่อถามได้ครับ อันนี้นะครับ ที่เกริ่นไปในข้างต้นแล้วก็อาการตอนมาเขาคือมันไม่วิ่งครับ แล้วมันก็ทำ boost ได้ไม่เยอะ ของเก่ามา boost ประมาณสามสิบครับ คือลูกค้าคิดว่ามันต้องได้มากกว่านี้ครับแต่สิ่งที่เขาทำมาครับ แต่มันยังไม่ดีเท่าไหร่จะดูว่าเราจะตอบโจทย์ลูกค้าได้หรือเปล่า
อาการหลังจูนแล้วเป็นไงพี่
ตอนนี้ก็อัตราเร่งดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควร boost สี่สิบครับ แล้วก็ยังไม่มีไฟโชว์ครับ ของเก่าบอกว่ามีไฟโชว์ด้วย ช่วงวิ่งยาวๆครับ อันนี้เราไปให้ลูกค้าลองอีกทีหนึ่งว่าจะถูกอกถูกใจเปล่า
Here we go now.